ตามด้วยถั่วลิสงนะครับ หลังจากที่ หมูเรานิ่มพอสมควรแล้ว หลังจากนั้นก็จะตุ๋นต่อนะครับ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆ ตุ๋นให้ถั่วลิสงนิ่มนะครับ หมูเราก็จะพอดีเนาะ เช็คดูแล้วนะครับ ตอนนี้ถั่วลิสงเรานิ่มแล้ว ส่วนหมูนี่นุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยเข้มข้นลงตัวแล้ว ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูหมูสามชั้นตุ๋นถั่วลิสงฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันดีมากมายเลย คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ